อ้าวตายห่าเมื่อกี้ที่นั่นไปไม่ได้กดอัดโเพราะสิงเลยอ่ะฟาตีขาฟาตีขาฟาตีขาเร็วเร็วๆอันนี้แม่อัดแล้วเมื่อกี้แม่ลืมกดอัดแล้วเร็วเก่งมากเลยเร็วๆเร็วๆฟาตีขาเร็วๆฟาตีขาเก่ง อีกดิค่ะอีกดิค่ะอีกโคชคะโคชไม่ใช่โค้ชเป็นใครครัคุณกีตาร์อ๋อกีตาร์คะคุณหันหน้ามาสิคะคุณไม่ใช่คุณกีตาร์กีตาร์คะคะกีตาร์ทำอะไรคะเนี่ยกขาังมาทำอะไรคะกีตาร์มาทำอะไรคะฮะพี่เขามาแล้วพี่เขามาไหว้น้ำรึเปล่าเขาไหว้น้ำแบบเร็วดิค่ะเร็วเพี่

Yeah. <laughs> เดีย๋ยวอมนิ้วไม่ใส่เสื้อก่อนไปลูกไปใส่เสื้อสีสีชมพูก่อนไปลูกเอาเสื้อสีชมพูมาใส่ก่อนเรร็็วเ่่ตตงนนัั้กบแมออหลูก,ลก